แม่เอ้ย มาปะน้อยเนาะ นะครับเดี๋ยวเบิ่งเรดาร์ข้อหนึ่งครับคุณพ่อเดี๋ยวเช็คเรดาร์ก่อน มาหรือเปล่ามาหรือเปล่านะครับผมนะฮะไม่ตกมาสองวันแล้วครับวันที่สองวันนี้ วันนี้จะตกไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เรดาร์ฝนนะครับ เขาบอกว่า พ่อชินโชติบอกว่าก้อนใหญ่มากๆ โอ้โห นิดนึงครับไม่เยอะครับ ลงสุรินทร์หมดแล้วครับผมนะฮะ ส่วนใหญ่อยู่สุรินทร์ครับตัวนี้ เออนะฮะมาจากบุรีรัมย์แต่ว่าไปสุรินทร์นะครับผม ไม่มาครับไม่มาบ้านช้างครับ บ้านช้างแค่เฉียวๆนะครับตัวนี้ เขาบอกว่า มีอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ทางเวียดนามนะครับทางเขมรนู่นแหละครับกำลังขึ้นมาหนุนประมาณอีก สามสี่ วัน สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับวันนี้ นะครับ หางดีเข้าบ้านแล้วนะครับหางดี เดี๋ยวมิ่งจะตามไปนะครับสักครู่ก่อนสวัสดีนะครับผม รับบรรยากาศก่อนไม่ตกไม่ยังไงก็ไม่ตก แต่มืดมาครับยังไงก็ไม่ตกก็สั่น <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คุณพ่อคุณแม่นะครับผมสวัสดีนะครับ เอ้ยเนาะ สัญภาพชัดเจนดีครับตัวนี้ เดี๋ยวพูดขอเช็คสักแป๊บนะครับ สิปอปอขาไปเซ็ง เรามาลุ้นครับว่าฝน สงสัยจะ ตัวแรกมืดมาแบบโอ้โหอย่างอย่างเยอะครับพอ เช็คเรดาร์ดูดงลงข้างล่างหมดครับ วิ่งแถวสุรินทร์หมดเลยตอนนี้ นะฮะ ท่วมแล้วท่วมอีกก็ที่ชาวนาบุรีรัมย์สุรินทร์ครับผมท่วมแล้วท่วมอีกตอนนี้ไม่มีที่จะท่วมแล้วตอนนี้ นะเสียงลมคุณพ่อคุณแม่ฟังเสียงลมครับ มีแต่ลมนะครับผมไม่มีนะครับผมมีไม่มีฝนนะครับ พูดเช็คเช็คเรดาร์เลยนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีแม่กันแล้ว มิ้งครับสวัสดีครับเร็ว มิ้งครับ หรือว่าเราจะ ไปนี่มิ่งด้านในบ้านดีกว่าคุณแม่เนาะ นะครับ เดี๋ยวพามิ่งเข้าบ้านเลยดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านข้างในครับผมนะเดี๋ยวลมกลัวอะไรพัดมาโดนอะไรนะคุณแม่เนาะ นะครับเดี๋ยวพามิ่งเข้าบ้านดีกว่าแป๊บนึง กลัว กิ่งมงกิ่งไม้กลัว สังกะสงสังกะสีปิว <laughs> คุณแม่เข้าบ้านดีกว่านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมิ่งในบ้านก็ได้ครับกับไม่หางดี ครับตัวนี้ อยู่ด้วยกันครับคุณแม่ด้านในนะครับเพราะว่า ตรงนั้นยังอับชื้นอยู่แล้วให้มันแห้งก่อนนะครับ แต่เราก็โรยปูนขาวอยู่ครับตัวนี้ มิ่งอยู่นี่นะครับผม สวัสดีแม่สุพรด้วยครับสวัสดีสวัสดียามแลงค่ะ สวัสดีคุณแม่สุพรท่านเขาบอกคุณแม่ กรุงเทพอรุณอมรินทร์เป็นไงครับตอนนี้ สุรินทร์บ้านช้างก็ลมนะครับก็ลม ลมแห้งเติบอยู่ครับนะฮะ ฝนโมกับบลูเหมือนกันครับแม่ ถ้าทางจะไม่ฝนนะครับแต่ว่าเขากลัวลมแรงนะครับก็ กลัวนั่นกลัวนี่พัดมานะครับ ถึงนอกครับอยู่ข้างนอกเรียกมาเข้าบ้านดีกว่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ คุยกันที่บ้านดีกว่าครับผม เอ้ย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 อะไรคำแพง สวัสดีทั้งสิบห้าท่านนะครับผมคุณพ่อคุณแม่สวัสดีนะครับ คุณแม่คุณแม่สุพรท่านเข่าแล้ววะครับคุณแม่ ขอบพระคุณสำหรับกาแฟนะครับน้ำ นะครับคุณแม่นะครับขอบพระคุณหลายๆคุณแม่ด้วยครับเด้อนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงมันหมาเนี่ยครับมันนี่มันหมาเด้อ จักหน่อยบ่จักหน่อยบ่ <laughs> เอาจักหน่อยบ่คุณแม่ เพื่อหมาน้องเขาอ่ะนะ โอกาซังโอโตซังคอมบังวา ทาคุ ทาคุยาซัง สมปิดคุณแม่สมปิด คอมบังวาคุณแม่日本はどうですかお母さんお父さんสุรินทร์เด สุรินทร์เด多分は多分は大雨です。เมื่อเมื่อวันเสาร์นะครับได้ไปประชุมผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะครับผมนะฮะ ได้ไปเจอคุณครูภาษาญี่ปุ่นนะครับของ พี่ดิวนะครับผมนะฮะ น้องเลือกเรียนภาษานะครับ เลือกเรียนสายภาษานะครับเป็น ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนะครับนะฮะ ก็จะเรียนตั้งแต่พื้นฐานก็เขียนตัวหนังสือไปกับจำศัพท์นะครับผมนะครับพวกนี้ ก็คล้ายๆกันแหละครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เหมือนภาษาอังกฤษครับนะฮะ คำเดียวสามารถแปลได้หลายอย่าง <laughs> เหมือนกันนะครับเหมือนกัน เป็นคุณครูคนไทยนะครับผมแต่สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับน่าจะคุยเก่งนะครับผมนะฮะ ต่อยอดไปเป็นเรียนมหาลัยต่อเลยนะครับนะฮะ คุณแม่ทานข้าวยังครับ โอ้เราดูลมครับดูลมแรงครับผมนะฮะ เมื่อกล่าวน้องอยู่ข้างนอกครับจะเรียกว่าจะ ให้มิ่งได้อยู่ข้างนอกก่อนนะครับตอนแรก ถอยมา ไปดึงยังหน่อยวะน่ะ ดึงหัวป่ะนั่น เอง มาเลยมาเลยมาเลย จะได้หลับได้นอนไหมมันวะ <laughs> อันนี้รั้วของมิ่งตอนเด็กนะครับผมนะฮะ นะฮะเดี๋ยวทำเผื่อน้องเขาด้วยครับ ถ้ามีน้องนะครับผมถ้ามีน้องนะฮะ ทางนี้เป็นไงคะ น่าจะมีข่าวดีไหมคะคนสวยขา น่าจะมีข่าวดีไหมคะ มิดอิ่มซิมวะสัน <laughs> ฉันอ้วน <laughs> ทางดีบอกฉันอ้วน อืม ครับแล้วก็ เจ๊หางดีก็อยู่ใกล้เราเนี่ยครับอยู่ใกล้แม่ลูกเนี่ยครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราให้มันแห้งพื้นแห้งก่อนนะครับมันยังเปียกอยู่ช่วงสองสามวันที่ผ่านมานั่นแหละครับ ช่วงศุกร์เสาร์นะฮะ ฝนมันสาดมาตรงบริเวณมิ่งนะผูกนะครับ มันก็จะ คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวเสร็จหรือยังครับเข้ามาคุยเป็นเพื่อนพ้วนนะครับผมนะส่งมิ่งเข้านอนตอนดึกนะครับผมตอนนี้ นะฮะ อากาศยังสี่ครับผมนะฮะจักสีมาฮื้อบ่มาฝนก็ได้ รอให้มิ่งเข้าบ้านนี่แหละครับผม นะฮะเข้าบ้านไม่กลัวฝนนะกลัวลมนะครับ <laughs> ฮะไม่ใช่หรอกกลัวกันโชคมาทีนึงก็กลัวอะไรปลิวมาประมาณนี้คุณพ่อคุณแม่ มันก็ อยู่ในบ้านเรายังปลอดภัยกว่าเนาะนะครับอันตรายนะครับ ดูนางครับดูนาง โอเค อยู่ใกล้ลูกครับสบายใจ อันนั้นก็จักโจ๊กอหยังเพิ่นก็ได้เนาะ หัวหน้าหันหน้าพี่ว่าหัวหน้า มิ่ง ไอพี่ หันหน้ามานี่เร็วมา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  คุณพ่อคุณแม่กินเขาน่าจะทานข้าวครับตัวนี้หรือไม่ก็กำลังหลบฝนกันจ้าละวันเลยครับตัวนี้ สุดๆเลยคุณพ่อคุณแม่เอ้ยช่วงนี้นะครับผมนะฮะ ข้าวน้ำซ้ำปลาคงสิคงจะไม่ได้กินครับ <laughs> คงทำไม่ทันนะครับว่าตั้งสิบห้าไร่นะครับผม นะฮะเต็มเต็มเลยนะครับผม ก็จะซื้อกินแท้ปีนี้ เหมือนกับปีนั้นเลยปีนั้นก็ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับเละตุ้มเป๊ะ นะครับ มิ่งครับสวัสดีคุณแม่คุณพ่อกันเร็วอาโบกมือดิลูกโบกมือดิครับก่อนเร็ว ครับรอครับผมอาโบกมือดิ โบกมือก่อนครับก่อน ครับรอก็ ครับมาเนี้ยไปก่อน <laughs> เสียงดังพ่อรบกวนเขาไม่ต้องครับนะครับ รบกวนเขาโบกมือแม่แม่กับพ่อแล้ว ดูลมครับดูลม นะฮะอะไรเจ๊ เจ๊มองหน้ามีปัญหาอะไร ฮะ มีปัญหาอะไรคะ เฮ้ยเดี๋ยวมองหน้าเดี๋ยวมองหน้าเจ๊เจ๊หางดี <laughs> ดูเฮียครับเฮีย เฮียครับสวัสดีครับ บอสนอีก บอสนอีก เป็นยังไงบ้างครับแม่แม่ ครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ สภาพอากาศนะครับ นะบ้านช้างก็น่าจะไม่ฝนนะครับ <laughs> ดูดูคือสีล่มซื่อๆนะครับผมแม่ แต่ดอกสองไม่รู้นะครับว่าจะมาไหมครับผมนะฮะ เพราะช่วงนี้ก็บอกว่าฝนก็ประมาณถึงกลางเดือน นะครับ ก็สองพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับวันอังคารนะครับจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ พระบาทสมเด็จพระราชินี องค์ปัจจุบันนะครับผมในรัชกาลที่สิบนะครับพรุ่งนี้ ท่านได้หยุดบ้างครับนี่ ยังมา ครับเดี๋ยวแบกครับอ้อยมาแล้วนะครับ อยากกินเลยบอกว่าข้าวไว้ เป็นไงกัน ฝนมาแล้วนะครับเริ่มเปรยๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ แต่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ฝนมาแล้วครับวันนี้ เมียก็สร้างคำว่า คุณยายนาเทียสวัสดีครับผมอุ้ย อุ้ยฝั่งนู้นเลยครับผมฝั่งนู้นเลยนะครับผมนะด้านหลังคอกมิ่งเลยนะครับผมด้านนู้นเลย ตุบพับตุบพับเมื่อกี้นี่ นะฮะโอ้ นะฮะตอนนี้ คุณแม่สุพร คุณแม่สุพรอยู่ไหมครับคุณแม่ครับ คุณแม่สมสวัสดีครับคุณแม่สมฝนตกป่ะนี่ แสดงว่าคุณแม่สมยังไม่ยังไม่มาจากกลับไปเดินออกกำลังกายใช่นี่ แม่วันก็มัวจะทำกับข้าวให้กับเจ้านายนะครับผมให้กับพ่อกับคุณแม่นะครับผมวันนี้ มาแล้วของแท้ มาแล้วครับผมมาแล้ว ทั้งฝนทั้งลมเลยทีนี้ เหรอ คุยได้คุณแม่คุยได้ครับ แต่คุยได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีฟ้ามาหนึ่งครั้งผู้ขออนุญาตเลยนะครับผมนะ ถ้าฝนตกเฉยๆนะครับ ผมสามารถดูอยู่ได้คุณแม่ ยังครับผม เอาโบกมือคุณแม่ก่อนโบกมือก่อนเอาโบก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  เอาโบกเร็วโบกเร็ว ฮะ ดูได้คุณแม่นะครับผมนะฮะ โอ้ โอ้ลมด้วย ขออนุญาตคุณแม่นะครับขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมนะวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวพบกันนะครับผมพรุ่งนี้เช้านะครับผมนะครับผมแม่ แม่วาน แม่สมมันหมานเนี่ยครับวันนี้เด้อคุณแม่สุพรของมันหมานนะครับวันนี้ สวัสดีครับ